โอเคก็กราบสวัสดีคุณดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องเซียนสล็อตเช่นเคยวันนี้ก็มาในเกมสล็อตโรม่าด้วยทุนหลักพันถือว่าแปลกใหม่พอสมควรเลยนะครับผมปกติไม่ค่อยเห็นผมเล่นทุน สองพัน เนาะก็เล่นไว้บ้างลืมอัดคลิปนะครับได้มาสามร้อยเมื่อกี้ก็รวมๆตอนนี้ สองพันสี่ร้อย ก็มาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่เนาะวันนี้ bet เริ่มต้นไปที่ bet ร้อยห้าสิบเลยนะครับผมเปิดมาเพื่อผมเติมหลักพันก็ bet ร้อยห้าสิบเลยเนาะเปิดมาโอ้พันสองถือว่าได้อยู่ครับผมไม่ big win ไม่เป็นไรแต่ได้มาพันสองก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ก็ไหนๆหลักพันมาวันนี้ก็ไม่เอาเยอะนะครับผมตามสตางค์ผมไม่โลภมากขอแค่ได้กำไรมากกว่าพันสองพันก็พอนะครับผม ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าหลักพันก็ไม่เคยเล่นโอ้เกือบทั้งหน้ากระดานครับผมขาดแค่ช่องเดียวได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทขึ้นมาอีกแล้วเป็นที่ สี่พัน เท่าไหร่ สี่พันห้าร้อย หรือเปล่าโอเค สี่พันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวขอสักสี่สัก ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน หกพัน เดี๋ยวก็เลิกละ ถือว่า เป็นอะไรสนุกสนุกให้ดูแล้วกันนะครับหลักพันเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไร <laughs> เปลี่ยนความรู้สึกเล่นบ้างนะครับผมเพราะว่า เล่นรู้สึกหลักร้อยแล้วชิวๆแล้วเดี๋ยวนี้นะครับไม่ค่อยกลัวเสียเดี๋ยวหลักพันมาดูกันว่า สองพัน ของเราเนี่ยจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมเวลาคลิปตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบนะครับผม ขอวันที่ยี่สิบสองเนาะ เดือนพฤษภา ผมบอกเลยว่าคนที่ยังเรียนอยู่แล้วเล่นสล็อตนี่บอกเลยว่าน่าจะดีใจนะครับผมเพราะกระทรวงการศึกษาที่ดูข่าวมาก็ เริ่มเปิดอีกแล้วนะครับผมถือว่าดีพอสมควรเลยนะหรือว่าอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับเพราะว่าปิดเทอมช้า โอเคสวยห้าช่องแบบนี้องุ่นได้อยู่เก้าสิบบาทโอ้ bet สี่สิบห้าก็ยังเดินเกมดีอยู่นะไม่แย่ครับ bet สี่สิบห้า free spin เข้าด้วยอุ้ยไม่เข้านะรายนี้ขาดโร่ช่องแรกถ้าโร่ช่องแรกมาห้าช่องเลยนะครับ สวยอีกสามสิบบาท ตอนนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะผมอยากไปเที่ยวมากๆเลยนะอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่แบบ ไม่ได้ไปสักทีนะครับโอเคสองร้อยสี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบสวยเป็นสามร้อยนะครับ ก็ยังไหลเรื่อยๆนะไม่รู้สึกสล็อตฝืดเลยตอนนี้นะครับ แต่ก็ถ้าเล่นหลักพันสำหรับคนที่งบถึงจริงๆแนะนำให้ปรับ bet ไปมาดีกว่านะครับปรับ bet น้อยปรับ bet เยอะนะครับอย่าไปปรับ bet ร้อยห้าสิบครั้งนะเดี๋ยวจะเสียเอาเพราะว่า <laughs> ผมก็เคยเล่นมาแล้วโอ้หัวสิงโตค่ะช่องแรกเมื่อกี้เกือบโชคเข้านะครับถ้าหัวสิงโตมานี่คือได้แน่นอนเพราะว่า น่าจะได้เยอะอยู่นะหกช่องหัวสิงโตไม่เคยออกเลยหกช่องนะครับไป bet เจ็ดสิบห้า ผมก็ยังเล่นเทคนิคไล่ bet อยู่ดีนะครับผมถึงแม้จะเล่นหลักพันก็เถอะนะเทคนิคนี้นี่คือได้แน่นอนสวยสี่ช่องแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท free spin เข้าหน่อยโอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว free spin วันนี้เข้ายากจัดๆครับผมบอกเลยว่า free spin คือเข้ายากมากๆนะ สาม combo หลาย combo แล้วนะครับผมแต่ไม่เข้าหลักเอ้ยไม่ไม่เข้า free spin สักทีนะถ้าเข้าสักทีนี่น่าจะมีเฮนะครับ ไหนๆก็สล็อตไม่ค่อยฝืดแล้วแตกรัวๆเลยตอนนี้นะครับ สวยยี่สิบห้าบาท โอ้ไม่มา เอ้ายังได้อยู่ยี่สิบห้าบาทลืมดูช่องล่างไม่เป็นไรห้าสิบบาท ก็ยังถือว่ายังได้กำไรเล่นอยู่นะครับห้าช่องมาอีกแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบแบบนี้ขึ้น ห้าพัน หรือเปล่าครับ ห้าพัน ไหมน่าจะ ห้าพัน แหละดูจากทรง ห้าพันห้าสิบ บาท ก็ยังไม่ขาดขาดทุนนะถือว่ายังได้กำไรเยอะอยู่ก็หลักพันก็ไม่ได้แย่มากนี่หว่านะครับ เดี๋ยวถ้าชอบหลักพันหรือหลักร้อยยังไงก็รบกวนเม้นบอกกันทีนะครับผมว่าชอบ หลักพันหรือหลักร้อยมากกว่ากันนะเพราะว่า หลักพันนี่เวลาปั่นนี่มันดูปั่นง่ายๆไงก็ไม่รู้นะครับมันอยากจะแตกมันก็แตกแล้วก็ได้เลยนะแต่หลักร้อยนี่ขึ้นหลักพันนี่ถือว่ายากพอสมควรเลยนะครับ ยี่สิบห้าบาทสวย เดี๋ยวถ้าไม่เข้าสองครั้งผมจะเปลี่ยนละโอ้โหไม่เข้าสามครั้งหรือเปล่า ไม่เข้าสามครั้งครับผม ไปหมุนเรื่อยๆโอเคยี่สิบห้าบาทสวยอยู่สี่ช่องแบบนี้สวยห้าสิบบาท โอ้โหมาน้อยไปหน่อยครับ ไปที่ bet ร้อยห้าสิบไปเลยแล้วกันไม่รอละนะครับไหนๆก็ไม่เข้ายาวๆขนาดนี้ต้องเปลี่ยนเป็น bet ร้อยห้าสิบละเดี๋ยวรอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับถ้าขึ้น ห้าพัน กว่าๆผมเลิกเลย นะไม่เล่นต่อละ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะเสียเอานะครับตอนนี้ไม่ค่อยเข้าละสวยดีแบบนี้ขอ free spin สวย free spin เข้า ขอสักห้า free spin เนาะโอ้โหขาด เอาหมุนช่องแรกนะครับเกือบได้ห้า free spin ละไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวหมด free spin ผมเลิกแล้วนะครับถ้า free spin ได้เนาะผมก็เลิกเลยนะครับไม่รู้จะเล่นต่อทำไมไหนๆก็ได้ขนาดนี้ละกำไร สามพัน กว่าแล้วนะครับ ถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะ หักลบแล้วนะครับได้ สามพัน กว่าถือว่าได้เยอะเลย หลักพันก็ไม่ได้แย่นะครับผมแต่ผมแนะนำให้เล่นหลักร้อยมากกว่าค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆเนาะถ้าหลักพันเล่นแล้วเสียนี่แย่นะครับบอกเลยว่าแย่แน่นอนกว่าจะขึ้นหลักพันทีนี่ ถ้าหลักพันเสียเอาหลักร้อยมาปั่นหลักพันนี่ ถือว่างานหนักพอสมควรเลยจบที่ หนึ่งพัน บาทครับผมได้มา ห้าพันสามร้อย เอ้าหมุนต่อไม่ไม่หยุดให้ผมลืมกด stop นะครับผมโอเคก็ เอาลังยังไหลอยู่โอเคสวย จบที่สองร้อยบาทรวมเป็น ห้าพันสี่ร้อย นะครับผมก็ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับวันนี้ของเรานะครับผมก็ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องเซียนสล็อต วี สอง ช่องใหม่ของเราด้วยนะครับผมช่องนี้จะเป็นช่องรองเนาะหรือว่าช่องใหม่ก็ต้องมาดูกันอีกทีถ้าช่องนู้นโดนปิดก็น่าจะทำช่องนี้ยาวๆนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมช่อง วี สอง น่าจะเป็นลูกๆของเซียนสล็อตนะครับผมเพราะว่าช่องนู้นโดนไม่ให้ลงคลิปบ่อยเหลือเกินโอเคก็ขอพอไว้แค่นี้ดีกว่าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเพจเซียนสล็อตนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยช่วงนี้ห่างหายเลยเพจเซียนสล็อตกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าช่องนี้จะมีกิจกรรมอะไรนอกจากเป็นผู้ติดตามหรือว่าอะไรก็ไปติดตามมาได้ในเพจเซียนสล็อตได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วก็กดแชร์เพจของเราไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมเวลาเล่นกิจกรรมจะได้เล่นกันสนุกๆเยอะๆเนาะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าผมแจกทุกคนจริงๆนะมีรางวัลแจกอีกมากมายเลยนะครับผมโอเคเจอกันอีกทีพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรก็มารอติดตามดูกันเลยครับผม